ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ ไฟเย็นพบประชาชน ไฟเย็นพบประชาชน
ครับก็กลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการไฟเย็นพบประชาชนนะครับ ก็ยังอยู่กับพวกเรานะครับทีมงานไทยเลฟเรดิโอนะครับ
ครับ
ก็เชิญคุณพอครับ
ก็ที่ถามค้างไว้ช่วงช่วงแรกว่าจะคุยกันเรื่องเหลืองล้มเจ้านะครับ
ครับผม
เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วผมตอนที่คุณลุงไม่อยู่นี่ผมก็มีคุยประเด็นนี้กับจอม
ไปบ้างแล้ว
ก็อยากจะรู้ข้อมูลของคุณลุงสนามหลวงว่าคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับว่ามีไหม
มันมันมีไหมมันมีไหมมันมีจริงๆไหม
อืม
ครับ ครับเชิญคุณลุงครับ
คนที่เป็นเสื้อเหลืองเนี่ยนะส่วนใหญ่เลยนะโดยโดยไม่ใช่คนที่เป็นเสื้อเหลืองส่วนใหญ่เนี่ย
ส่วนใหญ่เลยเหรอครับ อ่า
สถานภาพเท่าที่ประเมินกันดูแล้วเนี่ยคือจะมีมากที่สุดในกรุงเทพปริมณฑล
ครับ
เป็นกลุ่มคนที่ค่อนข้างได้เปรียบมีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีได้รับงบประมาณสูงสุดนั่นแหละนะมีชื่อเสียงมีอิทธิพลมากบางคนก็ใกล้ชิดเพราะสถาบันกษัตริย์นี่เขาเก่งนะเขาทำงานละเอียดคือว่าเขาให้ผลประโยชน์นะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคือคุณจะเลื่อนชั้นจะเลื่อนยศเนี่ยเขาทำงานละเอียดสถาบันกษัตริย์เขาไม่ได้มีเฉพาะภูมิพลนะเขามีองคมนตรีองคมนตรีมันจะคุมทุกส่วนเลยทั้งทหารตำรวจตุลาการเนี่ยเขาจะคัดกรองคุณสังเกตดูนะพวกที่นิยมเผด็จการจะเป็นอธิการบดีกันเกือบหมดเลยอธิการบดีก็จะเป็นสนชอีกฮะคือเขารับเป็นทอดๆเขาทำงานประสานเป็น
อืม
network กันดีมากเพราะฉะนั้นในในส่วนหนึ่งเนี่ยมันเสริมความได้เปรียบอีกชั้นหนึ่งเข้าไปอีกถ้าคุณเป็นเหลืองนะคุณก็จะดีมากๆอย่างคุณตั้นต้องขออนุญาตเอ่ยนามคุณตั้นภิรมย์ภักดีซึ่งเปลี่ยนนามสกุลเป็นกิดากรไปแล้วเนี่ยนะไปพังป้ายตำรวจตำรวจแห่งชาติจำได้ฮะเอาเอาตีนไปเหยียบ
เหยียบป้ายอ่า
เหยียบป้ายนะ เสร็จแล้วยังจะไปเสือกสมัครเป็นตำรวจ
ครับ
แล้วก็ได้เป็นตัวแทนนิสิตอะไรของเขาจุลงจุฬาเนี่ยเป็นคนกล่าวก็คือว่าเป็นฮีโร่เลยเพราะอะไรเพราะว่าจุฬาเองเนี่ยเป็นฐานในการ
อ๋อ
shutdown Bangkok นะครับจุฬาติดมาบุญครองนะ ธรรมศาสตร์ก็เป็นฐานครับในการพิมพ์ใบปลิวแจกล้มทักษิณเนี่ยสมัยตั้งแต่สุรพลนิติไกรพจน์แล้ว ดังนั้นในการเป็นเหลืองเนี่ยโดยธรรมชาติ คุณได้เปรียบแล้วก็มีผลประโยชน์อีกชั้นหนึ่งอ่ะ คุณเป็นเหลืองคุณจะรุ่งมากครับ ถ้าคุณเป็นเหลืองสมคิดเลิศไพฑูรย์คุณก็เป็นอธิการบดี ถ้าคุณเป็นแบบ ปิยบุตรหรือสมศักดิ์เจียมคุณจะได้เกิดไม่ได้เกิดดีไม่ดีแม่งตรงนี้อ่ะ ทุกวันนี้ บางคนที่แสดงตัวเป็นประชาธิปไตยนะ ต้องอยู่แบบระมัดระวังมาก ต้องยอมรับว่าเหลืองเนี่ย เขาได้เปรียบแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะ เขามีความรับรู้สูงความคาดหวังสูงครับ
อืม
เสื้อเหลืองบางส่วนเนี่ย ลูกจะต้องเรียนเมืองนอก เรียนโรงเรียนดีๆมีครูมาติว ลูกเขาจะเรียนอันดับหนึ่งแพทย์วิศวะรามาจุฬาว่าไปนะ อยู่โรงเรียนดังๆอ่ะเพราะเขามีเงินให้ ลูกเรียนไปเมืองนอกปีเป็นล้านเขามีเงินให้นะ จุดหนึ่งไอ้ความรับรู้เขามีสูงนะครับ ถ้าคุณมองไปแล้วเนี่ย คณะราษฎรก็คือคนที่ได้เปรียบนะ คณะราษฎรคือคนหัวกะทิ ที่ได้ไปเรียนเมืองนอกนะ รัชกาลที่ห้ามันส่งลูกเต้าไปหมดแล้วจนไม่มีแล้วอ่ะ จนต้องคัดเอาที่หนึ่งของประเทศไปเรียนที่หนึ่งของจังหวัด ทหารที่เก่งที่สุดอย่างจอมพลปก็ได้ไปเรียน ในปีดีโคตรเก่งอะนะ อายุยังน้อยๆสอบเป็นผู้พิพากษาสอบเป็นเนติบัณฑิตไปเรียนเมืองนอกก็เก่งครับไอ้ราษฎรที่เก่งๆนี่ไปเรียน คือกะมาให้รับใช้เขาแต่ในทำนองเดียวกัน ไอ้พวกนี้ก็เป็นศัตรูไปด้วย เนื่องจากความรู้ที่มันได้รับจากต่างประเทศ ความรู้ความคิดเนี่ย เสื้อเหลืองเหมือนกันครับ เสื้อเหลืองในส่วนหนึ่งรับใช้เจ้าในส่วนรับผลประโยชน์ แต่เสื้อเหลืองไม่น้อยนี่เขามีความรับรู้ที่ดีนะ ดีกว่าเสื้อแดงบางส่วนซะอีก
เอาลงไปว่าไง
เสื้อแดงบางส่วนเป็นรากหญ้านะ เราต้องยอมรับว่า ไอ้ความคิดความอ่านเนี่ย มันมาจากฐานะ ได้ไปเมืองนอกเมืองนอกถ้าคุณจนคุณก็อยู่เฉพาะหน้าบ้าน ขึ้นรถเมล์จะต้องอาศัยขึ้นรถฟรีไปไหนก็ต้องขึ้นรถฟรีคุณจะไปรู้จะไปเมืองนอกได้ ความรับรู้ อะไรมันก็ยาก เพราะฉะนั้นในส่วนหนึ่งนะครับเสื้อเหลืองในส่วนหนึ่งเนี่ย ความรับรู้จะสูงกว่า
แต่ทำไมไม่รู้เรื่องเจ้าล่ะ
เขารู้เขารู้ดีกว่าเราด้วยรู้ดีกว่าเสื้อแดงผมต้องบอกว่า สังสนที่ลิ้นเนี่ยนะถ้าวันไหนเจ้าส่วนเซเราจะเชิญสนธิลิ้มมาออก
จริงหรือเปล่าใครก็จะมาออกเอาลุงเขา
ผมจะได้ไปพักผ่อน ถ้าเจ้าส่วนเซมันมาแน่ๆนะ
เฉยๆอย่างนั้นเขาสบายดีแล้ว
ไอ้พวกนี้รู้ดีกว่าเรานะครับ รู้กระทั่งวันนี้เนี่ย ผ้าพันคอผืนนี้นะ ผมได้มาจากไหนคุณรู้ไหมเนี่ย เนี่ยนะบุษบาน้องสาวราชินีให้มานะ มันถึงผูกผ้าพันคอสีฟ้าไม่ใช่ไปซื้อที่เซ็นทรัลไม่ใช่หน่วย น้องสาวราชินีให้มานะ
อืม
แล้วลูกของน้องสาวราชินีก็มาเป็นเมียมันอีก ไปเจอที่วัดหลวงตะบัว ตัวราชินีเองก็ได้ข่าวว่าลาดบงลาดเบียร์ไม่รู้จริงหรือไม่จริงนะแต่มีคนเห็นคลิปมาแล้วนะครับ นะคนพวกนี้นะ
ไม่มีหรอกครับ
มันไม่มีหรอกครับโอ
มันไม่มีหรอกครับ
้
มันไม่มีหรอกครับนะคุณไปถามดุสิตธานีนะครับหรือโรงแรมสุโขทัยเป็นโรงแรมบูติกนะ อยู่บนถนนสาทรเนี่ย
ไม่มีใครตอบลุงหรอกครับใครจะไปถามก็ตามนะ
เออคุณไปถามดูไม่ไม่ต้องมีหรอกครับอันนี้ผมถามกรมนมา
ไม่มีหลักฐาน อย่างคลิปริมสระมันมีหลักฐานเงี้ยแต่ไอ้ลาดเบียร์นี่มันเป็นแค่ข่าว
มันไม่มี
มัน
ลือถ้า
ผมตา
มันเป็น
ถ้ามันมี
มหา
ข่าวลือใช่
หลักฐานมันปล่อยมานานแล้วครับ
มานานเหมือนกันมันไม่มีอ่า
มันเป็นข่าวลือถ้าปล่อยวัดก็โดนเผาเลยครับ นะ
แหม่
เพราะฉะนั้น โอกาสนะ ของเสื้อเหลืองเขารู้ครับไม่ใช่ไม่รู้ เสื้อเหลืองเนี่ยจะเป็นแหล่งข้อมูลที่ดีกว่าเสื้อแดงอีกขอโทษนะครับใครเป็นใครแล้วเสื้อเหลืองส่วนใหญ่ เขารู้ รู้จนขนาดว่า ช่วงเปลี่ยนผ่านราชการนี่จะอันตรายมากเขารู้ รู้ว่าถ้าเสียมาจะชิบหายเขารู้ครับ เพราะฉะนั้น เขาถึงหวั่นไหวไงช่วงเนี้ยเสื้อเหลืองจะหวั่นไหวมาก เหลืองอ่อยๆเหลืองโคตรเหลืองนั่นยังตายเลย
คือแสดงว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นเหลืองจริงไม่ได้เป็นสถาบันกษัตริย์นิยมแต่เป็นภูมิพลนิซึม ก็คือ
อ่า
ใช่ใช่
ไม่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 ได้
นิยมคนนี้คนเดียว
ไม่ใช่นิยมทั้งสถาบันหรือว่ารูปแบบ
คือตอนหลังนิยมลำบากเพราะว่าท่านไม่ออกมาสักทีบอกสิบสองสิงหาคมราชินีก็ไม่ออกห้าธันวา
หรือยังไงครับ
พันพามนี่บอกจะออกนะครับเตรียมตัวกันแล้วนะ เวลาออกก็ไม่บอกกันครับเวลาออกนั่งรถมาอ้าปากว่าหวอ คือมันกลายเป็นว่าความไม่มั่นคงมันมีสูงอ่ะ ออกมาแต่ละครั้งแทนที่ชื่นชมนะ แล้วอยู่นี่นะครับคุณมารถเร็วๆแม่งกล้องมันไวนะ ไอ้กล้องวอชิงตันโพสต์ไอ้กล้องนิวยอร์กไทม์นิวส์วีคแม่งถ่ายไปเว้ย ในหลวงอ้าปากว่าราชินีหน้าตาตื่นขอโทษนะครับเป็นคนวิกลจริตมันถ่ายได้หมดเลยนะเมื่อก่อนนี้มันไม่มีเมื่อก่อนนี้ภาพพระราชสำนัก
ภาพพวกนี้หลุดมาไม่ได้ใช่ไหม
มันจะต้องคัดครับ ถ้าพระราชสำนักเขาจะมีช่างถ่ายก็ห้ามคนอื่นถ่ายนะ ถ่ายที่ถ่ายเป็นร้อยภาพคัดให้คุณสี่ภาพมั้ง เอาภาพที่ดูดีที่สุดครับตอนนี้ในหลวงอ้าปากเอานิ้วแคะขี้มูกมันจะไม่ออกเลยนะ แต่มีแต่ภาพดีๆหลังๆไม่ใช่หลังๆนี่มันใช้กล้องซูมอ่ะ เพราะฉะนั้นออกมาแต่ละครั้งเนี่ย มันดูไม่ดีมันดูแล้วมีคนคอยวิจารณ์อย่างนั้นอย่างนี้ อ่าบางคนก็เอ๊ะทำไมนั่งเอียงนั่งแกไหล ดังนั้นการปรากฏพระองค์เนี่ยนะพูดให้มันต้องขอโทษคนที่ไม่ชอบในหลวงเลยนะ เขาบอกว่าผมพูดเพราะเกินไป การปรากฏพระองค์แต่ละครั้งเนี่ยมันลักษณะห่อเหี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้เป็นผลดีที่สำคัญก็คือว่าคณะแพทย์แนะนำว่าอย่าออกมาเลย ออกมาแต่ละครั้งมันเหนื่อยอายุสั้นลง
ก็ไม่ใช่คนอย่างลุงเหรอเป็นคนไปเรียกร้องเรียกร้องให้เขาออกมาโชว์ตัวว่ายังอยู่หรือเปล่า
ผมไม่ได้เรียกร้องผมเคยเรียกร้องเลย
เนี่ยถ้ายังอยู่ก็
คุณฟังให้ดีๆคุณฟังรายการไหน
ลุงลุงเริ่มไปปล่อยข่าวมา
ผมไม่ได้ปล่อยข่าว
ว่าเขาตายตลอดเขาก็ต้องออกมาว่ายังไม่ตาย
ผมไม่ได้ปล่อยข่าวว่าตายผมบอกว่ามึงรีบไปตายไม่ได้ปล่อยว่าตายบอกให้รีบไปตายซะเพราะว่า
ผมมีพยานว่าลุงบอกว่าเขาตายมาเป็นปีๆแล้วแล้วเขาก็ต้องออกมาแก้ข่าวลุงไง
มึงจะอยู่ไปทำไม คุณอยู่นี่ถ้าคุณเป็นนายภูมิพลนะผมไม่ว่าแต่คุณเป็นกษัตริย์นะครับ กษัตริย์มีหน้าที่ใช่ไหม มึงไม่ได้อยู่ฟรีๆนะ กูจ้างมึงเนี่ย วันละห้าสิบล้าน เฉพาะจ้างตรงๆไอ้จ้างเอามอบอีกตั้งเท่าไหร่ ทั้งครอบครัวมึงนี่กูจ้างมานะแล้วมึงมาทำอย่างนี้เหรอ แล้วมึงมาทำปูยี่ปูยามเหรอ แล้วมึงมาป่วยอย่างนี้เหรอเพราะฉะนั้น ตอนนี้นี่สถาบันเนี่ยมันมีความหวั่นไหว สถาบันนี่ต้องดูดีครับเพราะนั้นก็เลยใช้ทหารเต็มที่ลุยไปเลยประยุทธ์ ป๋าเป็นทหารแก่ เดี๋ยวนี้ไม่เรียกประยุทธ์นะมันดูไม่ใกล้ชิด
เรียกตู่
เรียกตู่ไอ้ตุ๊ตู่ มึงลุยไปเลยนะ ไอ้ป้อม ช่วยช่วยไอ้เจี๊ยบเออว่าไปนู่นนะเรียกเป็นชื่อเล่นนะเป็นกันเอง
อืม
เพราะว่าป๋านี่กำลังจะหลอกว่าเป็นกันเองแต่ป๋านี่นะครับขอโทษนะครับ รุ่นน้องคุณไปถามมนูกิจลูกขจร ไปถามไอ้สนานซึ่งมันตายไปแล้วเนี่ยว่ามันทำกับลูกน้องยังไง แม่งหักหลังลูกน้องนะเอาลูกน้องเป็นกบฏ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ สถาบันกษัตริย์ก็รู้ว่าตัวเองอยู่ลำบาก ก็เลยใช้ทหารแช่แข็งประเทศไทยทีแรกให้เสอ้ายออกมา เสอ้ายว่าจะทำทำไม่สำเร็จครับ เลยประยุทธ์เนี่ยเป็นคนทำประยุทธ์ทำเองเอาเองนะ แต่ว่าประยุทธ์เนี่ยลึกๆก็รู้ว่ามันไม่มันไม่เอาไหนแต่มันกล้า มีความกล้าครับแต่สถาบันกษัตริย์มันต้องดูดี กูไม่รู้กูป่วยต้องสะอาด แต่มันสะอาดไม่ได้เพราะสถานการณ์นี้มันขัดแย้งอ่ะ มันก็ต้องใช้ทหารลุยเต็มที่ ที่นี่ตรงนี้เนี่ยเสื้อเหลืองคิดยังไงคุณเป็นคุณจะคิดยังไง มันปั่นป่วนหมดคือ ทหารเองทำให้เศรษฐกิจชิบหายหมดจริงๆก็คืออย่างนั้นครับรู้ว่ารู้ทั้งรู้นะ ไอ้เหลืองจะเป็นเหลืองบ้านหม้อเหลือง โดนลื้อโดนไล่ที่โดนสารพัดเนี่ยนะ ย้ายฐานการผลิตตกงาน เดี๋ยวนี้กทมมันเล่นคุณทุกแห่งนะครับ เพราะฉะนั้นเสื้อเหลืองเองเสื้อเหลืองแถวสาทรสีลมในชิบหายหมดแล้วโดนไล่หมด แล้วไอสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันรู้เขาว่าเศรษฐกิจมันตก ตกมากๆนะเสื้อเหลืองมันไม่กระทบกระเทือนมันก็กระเทือนทีนี้ไอ้บางส่วนก็ไปหากิน หากินโดยการเยินยอครับประยุทธ์ท่านจะต้องเป็นนายกท่านนี้ผมจะตั้งพรรคให้ท่านนะ
เอาช่วงเวลากอบโกยโดยไม่มีใครคัดค้านนะครับ
มันมีสักกี่คน
ก็ก็เข้าช่วงนี้หมดแหละ
ไอ้พวกที่คือพวกที่ว่า ภาษาจีนเรียกว่าบอเทาโลคือ ไม่เอาฐานไม่เอาไหนอะ หาแดกแต่คนที่ทำธุรกิจจริงๆเสื้อที่ทำงานจริงๆนะเขารู้ว่ามันไปไม่รอด แล้วไปคบกับจีนอีก คุณคิดว่าเสื้อเหลืองมันเอาจีนเนี่ย เสื้อเหลืองแม้แต่เป็นคนจีนนะก็เป็นจีนซัวเถาจีนทางใต้เขาไม่เอาจีนทางนู้นครับจีนทางนู้นนะมันจีนจีนตัวตลกก็มีแต่เรื่องขอโทษคุณเล่น เฟซบุ๊ก คุณเล่นอินเทอร์เน็ตคุณเห็นจีนไหมจีนทำอะไรตลก
เขามีโซเชียลของเขาเองครับ ไม่ต้องพึ่ง เฟซบุ๊ก
จีนเนี่ยนะ อย่างน้อยเนี่ยมันมีปักกิ่งกับฮาร์วาร์ดที่คุณเลือกคุณจะไปไหนส่งลูกก็ไปฮาร์วาร์ดใครคิดจะไปปักกิ่ง ยากมากครับจีนมันเป็นตัวตลกโลกเป็นเผด็จการที่มีแต่เรื่องเฮงซวยเรื่องอุยกูเรื่องอะไรกันไม่รู้ ไปหมู่เกาะสเปซลี่ไปรบกับเพื่อนบ้าน โอบามาไปทุกวันนี้ก็หักหน้ากันใช่ไหม เพราะฉะนั้นอเมริกามันดูดีขึ้นเรื่อยๆยกเว้นมันมีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งมันจะสอบตกเนี่ยนะใช่ไหม ลักษณะอย่างนี้ไปคบกับจีนอีกนะ มันมีแต่แย่ลงมันมีไหมครับที่คุณเคยคิดเสื้อเหลืองผมถามคุณนะ สมัย ในหลวงองค์นี้นะ เรียกว่าทำงานรับใช้อเมริกาเป็นพันธมิตรกันเต็มที่ ตอนนี้ไปทะเลาะอเมริกาไปคบกับจีนแดงเนี่ย
คิดคิดถูกคิดผิด
ตัวในหลวงเองซึ่งคุณนิยมในหลวงภูมิพลเนี่ยนะ ในหลวงเองตอนที่ก็ไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้ตายแล้วยัง
ครับ
ถึงไม่ตายมันก็เหมือนตาย เหมือนกันเพราะไม่แสดงอะไรเลย
ยังเซ็นพระราชกิจจานุเบกษาวันที่สามสิบสิงหาคมได้อยู่เลยนะครับ
มึงจะไปเซ็นส้นตีนอะไร มึงไม่รู้พระองค์มึงฟอกตายอยู่ไปเซ็น
ก็มีมีลายเซ็นมาเนี่ยจะให้บอกว่าของใครแหละถ้าเกิดอย่างนั้น
คุณ ไม่ผมถามไอ้จอมมึงไปค้นดูใน Google นะ ค้นดูอีเมจภาพ ฟอกไตมึงดูว่าแต่ละคนฟอกไตมันฟอกยังไง มันอยู่อาการ ไอ ซี ยู นะครับคือไตไม่ทำงานจะไปเซ็นอะไร
มืออาจจะยังทำงานไงครับก็มีมาเซ็นพระราชกิจจานุเบกษาได้
ไอ้ไอ้นั่นแต่คุณพูดครับคุณพูดเหมือนคนที่จะว่าไม่มีความรู้ก็ไม่ใช่จะว่าโง่ก็ไม่เชิงบ้าก็ไม่ใช่
อ้าว
อาการอย่างนั้นมันจะไปเซ็นอะไร คือรู้ทั้งรู้ว่าเซ็นไม่ได้ขอโทษนะครับคนแก่มากๆอัลไซเมอร์เซ็นชื่อไม่ได้นะ แล้วในหลวงเป็นอัลไซเมอร์จริงๆเป็นพาร์กินสันมือสั่นด้วยเซ็นไม่ได้พาร์กินสันแบบเคสเคคุณเห็นไหมสั่นๆจะไปเซ็นอะไร
เขาเป็นพาร์กินสัน
มันก็เซ็นเยียกเป็นเซ็นเป็นรูปซิกแซกไป เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ เสื้อเหลืองเนี่ยส่วนใหญ่มีการศึกษารู้ แล้วเขารู้ว่าอนาคตเกาหลีเหนือแง่ๆเลยถ้าอย่างนี้ อนาคตไม่มีใครครบทุกวันที่ทุกคนไปพม่าครับพม่ากำลังคุยสันติภาพใช่ไหมชนชาติ เราจะเป็นสหพันธรัฐแล้วก็ว่ากันไป
แปด พันธรัฐไต
คือประเทศอื่นเขาไปกันหมดแล้ว เวียดนามเวียดนาม ทุกคนขอโทษประเทศที่อเมริกาทิ้งระเบิดสี่ล้านตันนะประเทศลาวเนี่ย โอบามายังไป เอาไอ้ Air Force One ใช่ไหมเอารถคันเบ้อเร่อเลยไปจอดสนามบินเวียงจันทร์น่ะ ใช่ป่ะ แล้วไม่มาไทยนะไปที่นู่นน่ะไม่แวะไทยปูตินก็จะไปลาว คือประเทศไทยนี่เขาคล้ายๆว่า เขาไม่ให้ราคาแล้วแล้วคุณคิดว่าเสื้อเหลืองมันไม่รู้เหรอ
ก็เขาก็เกลียดอเมริกาอยู่แล้วก็ดีแล้วไม่มา
ไม่ใช่ครับเสื้อเหลืองเกลียดอเมริกาเพราะก็ทำอย่างนั้น
แค่ไปซื้อบ้านอยู่อเมริกากันอะไรอย่างเงี้ย
เสื้อเหลืองจริงๆผมถามคุณนะไอ้นั่นมันเสื้อเหลืองประเภทกิ๊กก๊อก
คือ
เสื้อเหลืองจริงๆผมคิดว่ามันเกลียดอเมริกาเลย
ลุงก็ว่าไปครับ คือที่โอบามามาลาวนี่ก็เพราะว่าลาวเป็นประธานอาเซียนในปีนี้แต่ถ้าเกิดปีที่ไทยจัดเขาก็มา
ไม่มี
อ๋อ
โอ้เชื่อเดี๋ยวถ้าถ้าไทยเป็นประธานอาเซียนเขาก็มามันไม่เกี่ยวหรอก
เขาก็ต้องมาเขาเขายังเชิญไปยูเอ็นเลย
เขามาคุยนอกรอบเขามาเนี่ยเขามาเต็มสูบเลยครับเขามาเขามาเปิดสถานทูตด้วยนะเขามาทำทุกอย่าง
ลุงรู้ได้ยังไง
เขามาทิ้งท้ายตำแหน่งเฉย
เขามาโปรโมท เขามาโปรโมทครับตอนนี้นี่พม่าประเภทอเมริกาก็เริ่มมาแล้ว ตอนนี้มันแข่งกันคือคุณสังเกตไงโอบามาไปจีนจีนก็แดกดันฮะ ให้โอบามามันไม่มีบันไดมารับนะเครื่องบินนะให้ไปลงช่องอะไรสินค้าของเขาแล้วมาก็ไม่ให้เจ้าหน้าที่เขาไปคุย คือมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งโอบามาก็ธรรมดาเพราะอเมริกาเขาไปไหนเขาจะจัดทีมเขาเองจีนไม่ยอม จีนเนี่ยปฏิบัติโอบามานะด้อยกว่าประเทศอื่นๆอีกเออเอาเงี้ย มันลึกๆแล้วเขามันแข่งกันอยู่ เพราะฉะนั้นไอ้ในเชิงตรงนี้นะ การที่ไทยไปทำสนิทกับจีนมากๆทำให้อเมริกาเนี่ยก็ไม่ค่อยพอใจ แต่จริงๆเป็นสนิทกับจีนไหมก็ไม่สนิทครับจีนเขาไม่เอามือดูดูเรื่องก็ไม่เอา
ๆอ้าว
อืม
ทำแล้วก็ไม่สำเร็จสักที ไทยนี่ไม่ใช่หมาหางด้วนอย่างเดียวนะมันเป็นหมาหางเน่าด้วย
หางเน่าคืออะไรครับไม่มี
เอาตรง
คือทั้งด้วนทั้งเน่าไม่มีใครเอา
ตกลง ด้วนไม่มีหางแล้วมันจะเน่าได้ไงครับ
คือมันด้วนแล้วมันเน่าด้วย <laughs> มันจะคุณแล้วผมบอกคุณอย่างนี้ว่า คุณคิดว่าเสื้อเหลืองเขาดูไม่ออกอะ ดูไอ้ประยุทธ์เขาดูไม่ออกผมถามคุณเสื้อเหลืองนะ
เขาก็เชียร์
ผมถามมันก็เชียร์ มันก็ถูกบังคับส่วนหนึ่งแต่ไอ้เหลืองจริงๆเขาไม่เอาอย่างนี้เขารู้เขาว่าอนาคตมันไม่มี เสื้อเหลืองมันไม่ได้โง่มันเรียนหนังสือมันไม่ได้โง่หรอก
จริงเหรอ จริงเหรอ
มันรู้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ตรงนี้เนี่ยไอ้ความรู้เนี่ยอย่างคุณถามว่าเสื้อเหลืองทำไมไม่เอาเสียเพราะเสื้อเหลืองมันรู้อยู่ความจริงมากกว่าแล้วมันรู้ว่าใครได้ประโยชน์อะไรยังไง แล้วทีนี้นะถ้าเสียขึ้นเนี่ยนะจบเลยครับ เสี่ยขึ้นเนี่ยเสี่ยมันไม่เลี้ยงลูกน้อง
หมายถึงว่าเสื้อแดงสบายใจได้เลยไม่ต้องงัดทำอะไรแล้วจบแล้วใช่ไหมครับ
คือขึ้นมาล้มเสียแล้วครับ
คือผมไม่ได้พูดถึงเสื้อแดงนะเสื้อแดงมีหลายส่วนเสื้อแดงเฮฮาก็เฮฮาต่อ ไอ้เสื้อแดงส่วนใหญ่เขาเขายุติบทบาทนั้นแล้วนะ เขาแปลสภาพครับบางคนก็สู้อีกวิธีหนึ่ง มันอยู่ในลักษณะพร้อมรบแต่ละคนมันเงียบเงียบที่ไม่ไม่สู้นะเขาคิดว่าจะทำยังไงต่อเขาสรุปบทเรียนก็ว่าที่มันผ่านมาเนี่ย มันคงไม่ได้ผล ลักษณะตอนนี้เป็นลักษณะที่ว่ามันพร้อมจะปะทุนะครับ มันพร้อมที่จะปะทุ ถึงบอกว่า ไอ้คำว่าเหลืองว่าแดงนี่นะ มันเกิดขึ้นเพราะมันมีการสร้าง มันมีการโฆษณา มันมีทุกอย่างทำเพื่อดราม่าขึ้นมา สร้างกระแส แต่กระแสนี้นะครับมันอยู่ไม่ได้นาน กระแสเสื้อเหลืองจะมาต่อเมื่อมีทักษิณออกมาบ่อยๆมีเสื้อแดงชุมนุม ถ้าเสื้อแดงไม่ชุมนุมเสื้อเหลืองก็อ่อนไปเหมือนกันเพราะมันไม่มีตัวจะเล่น
อืม
ตัวปะทะไม่มีครับแล้วกลายเป็นว่า ตอนนี้ตัวแทนเสื้อแดงคือยิ่งลักษณ์ขึ้นศาลทุกวันเสื้อแดงถูกกระทำบ่อยๆเอาเดี๋ยวหมอเลียบติดคุกเดี๋ยวคนนู้นคนนี้โดนนั่นโดนนี่ประชาประสบดีสุกำพลสุวรรณทัศน์ มันมีแต่โดนโดนกระทำอยู่เรื่อยๆเนี่ย ถามว่า ไอ้ลักษณะที่เคยคิดนะพอนานไปคนมันเริ่มมีสติไว้ ทะเลาะไปทะเลาะมาทหารมา ทหารแบบว่าปราบคนโกง โอเคปราบคนโกงทีแรกๆก็เชื่ออยู่ไปอยู่มา มันชักไม่ดีเว้ย กูชักเสียประโยชน์ ทุกอย่างทำแล้วเจ๊งหมด ทำแล้วลำบากเริ่มลำบากขึ้นคนมันเริ่มเห็นแล้วมันก็รู้ไม่ใช่ไม่รู้ คนมันรู้เพียงแต่ว่าบางทีมันก็ยอมไป แต่ทีนี้เนี่ยถ้ามันดูเป็นนานๆแล้วเนี่ยนะ ข้อที่หนึ่งนะครับ สถาบันกษัตริย์เนี่ย เขาใช้ทหารในการ ใช้ความรุนแรงความเด็ดขาดเผด็จการ เขาจะคุมคนเขาต้องใช้ทหาร แต่ทหารภาพมันไม่ดี เพราะฉะนั้นกษัตริย์กับทหารนี่มันพยายามจะอยู่ห่างๆกันแต่ที่จริงมันพวกเดียวกันแหละ ทหารอยู่ได้ก็ต้องทำหน้าที่ปราบชาวบ้านให้กษัตริย์ไม่งั้นกษัตริย์มันก็ไม่เลี้ยง แต่ในภาพที่ออกมานี่มันจะอยู่กันห่างๆแล้วคิดว่าเสือเหลืองเขาไม่รู้เขาก็ดูออกครับว่ามันเป็นพวกเดียวกัน ถ้าคุณเป็น ultra royalist คุณคลั่งกษัตริย์คุณก็ต้องเอาทหารด้วยจริงไหม
อ่า
เพราะรู้กันอยู่ understood แต่ทุกคนก็รู้ว่า
แล้วถ้าเป็นรอยัลลิสธรรมดาที่แบบว่าอยากรักษาสถาบันกษัตริย์ไว้ไม่ถูกมีหรือเปล่า
ไม่เอาเขาไม่เอาคือสรุปอย่างนี้นะครับ
มีไหม
สรุปอย่างนี้ว่ามีประมาณครึ่งหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ฮะ
ที่ต้องการให้กษัตริย์เป็นกษัตริย์จริงๆไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่ไปจับมือกับทหาร จับมือกับทหารแล้วก็โกงประเภทแพ้ไม่เป็นกติกากติกาง่ายๆมีข้อเดียวครับให้ประชาชนเลือก ใครชนะอยู่ไป ฝ่ายค้านก็ปรับปรุงตัวไปเพื่อไปแข่งใหม่
เป็นวาระไป
เหมือนเหมือนคุณชกมวยแพ้คุณยกน้ำหนักแพ้คุณก็ต้องมาปรับตัวเองไม่ใช่คุณไปวางยาศัตรูให้ ใครได้เหรียญทองวะเกาหลีใช่ไหม หาคนไปตีหัวมันมันไม่มีหรอกคุณก็จะกลับมาปรับตัวเอง
แล้วลุงรู้ได้ไงว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่ถึงก็ได้
ฮะ เขาประเมินมาคุณก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เขาประเมินมา
เขาไหนอะ
มันไม่ต้องเขาไหนหรอก เขาประเมินมาว่านะประมาณ บ้าๆบอๆมีสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะถ้าอยากอยากให้
แต่ว่า เขาต้องการให้อยู่ใน ไอ้กติกาคือทั่วโลกเขาไม่ยอมรับและกระแสมันมาแรงมากว่า เลือกตั้งจบแล้วก็มีวาระและคุณก็ปรับตัวไปเพื่อไปสู้เขาใหม่ บางพรรคในต่างประเทศยี่สิบปีนะแพ้ตลอด เขาก็ปรับปรับปรับจนชนะจนฝั่งนึงมันมันเหลืองมากๆมันก็แพ้ไปเอง
อืม
อันนี้คือกติกาข้อเดียวครับ กติกาข้อนี้แต่ว่าฝั่งกษัตริย์เขาไม่ยอมรับ แล้วเขาก็สร้างเสื้อหรือขึ้นมาว่าอีกฝั่งหนึ่งมันโกงซื้อเสียง อีกฝั่งหนึ่งมันประชานิยม มันเอาเงินของพวกมึงไปใช้ มันเอาเงินของพวกกรุงเทพไปแจกบ้านนอก ไปทำประชานิยมไปทำรถคันแรกกองทุนหมู่บ้านล้างผลาญอะไรก็ว่าไป
ครับ
มันสร้างขึ้นมาเพื่อประกอบเหตุผลที่มันจะมาล้มกติกานี้
ไฟเย็นพบประชาชน
ตัวกูผู้เป็นใหญ่ ใครเจ็บใครตายกูไม่สน พวกมึงเพียงแค่คน ริอาจโคนเทวดา ชิชะสังกรานัก บางอาจจะหักดาบลา นี่โวยลองแหกตา ดูน้ำนาตายฝ่าตี พานอยู่ในมือกู สิ่งคำชูไว้หากิน ตุลาการผู้ทรงศี ทั่วแผ่นดินก็ของกู